วิชชาจรณสัมปันโน คำว่าวิชชาจรณสัมปันโน แปลว่าพระองค์ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ คุณวิเศษของพระองค์ในที่นี้ แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ 1. วิชา และ 2. จรณะ อะไรเรียกว่าวิชา วิชาในที่นี้ หมายเอาความรู้ที่กำจัดมืดเสียได้ มืดคืออะไร ในที่นี้หมายเอาขันธ์ห้า คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ตรงกันข้ามกับอวิชชาที่แปลว่าไม่รู้ คือไม่รู้ถูกหรือผิด เพราะว่าเขาไปยึดมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนจึงมืดมน ไม่รู้ไม่เห็นของจริงคือนิพพาน ข้อสำคัญอยู่ที่อุปาทานซึ่งแปลว่ายึดมั่น คือยึดมั่นในขันธ์ห้า ถ้ายังตัดอุปาทานไม่ได้ตราบใดก็คงมืดตื้ออยู่อย่างนั้น ตัดอุปาทานได้มีนิพพานเป็นที่ไปในเบื้องหน้า หรือพูดให้ฟังง่ายกว่านี้ก็ว่า เมื่อตัดอุปาทานเสียได้ จะมองเห็นนิพพานอยู่ข้างหน้า อวิชชาที่แปลว่าไม่รู้นั้น ได้แก่ไม่รู้อดีต ปัจจุบัน อนาคตของสังขาร ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทและอริยสัจ ขันธ์ห้าเป็นชื่อของอุปาทาน ถ้าปล่อยขันธ์ห้าหรือวางขันธ์ห้าไม่ได้ ก็พ้นจากภพไม่ได้ คงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกามภพ รูปภพ และอรูปภพนี้เอง มืดมนวนอยู่ในที่มืดคือโลกนี้เอง ได้ในคำว่า อันทภูโตอยังโลโก ซึ่งแปลว่าโลกนี้น่ะมืด ผู้แสวงหาโมกขธรรม ถ้ายังติดขันธ์ห้าอยู่แล้ว ยังจะพบโมกขธรรมไม่ได้เป็นอันขาด กายมนุษย์ กายทิพย์ กายรูปพรหม กายอรูปพรหมเหล่านี้อยู่ในพวกมีขันธ์ห้า กล่าวคือ มนุษย์เทวดารูปพรหม อรูปพรหมเหล่านี้ อยู่ในพวกมีขันธ์ห้า สัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรกก็พวกมีขันธ์ห้า พวกมืดทั้งนั้น ยิ่งในโลกันตนรก เรียกว่ามืดใหญ่ทีเดียว วิชาที่ว่านี้ หมายเอาวิชาสามคือ วิปัสสนาวิชา มโนมยิทธิวิชา อิทธิวิธีวิชา แต่ถ้านับรวมตลอดถึงอภิญญาซึ่งเป็นประเภทหนึ่งของวิชาเข้าด้วยกันแล้วรวมกันเป็นวิชาแปด คือทิพจักษุวิชา ทิพโสตวิชา ปรจิตตวิชา ปุพเพนิวาสวิชา อาสวัคยวิชา ส่วนจรณะ มี15คือ 1. ศีลสังวร 2. อินทรียสังวร 3. โภชเนมัตตัญญุตา 4. ชาคริยานุโยค 5. ศรัทธา 6. สติ 7. หิริ 8. โอตตัปปะ 9. พาหุสัจจะ 10. อุปักกโม 11. ปัญญา กับรูปฌานอีก4จึงรวมเป็น15โอวาท พระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จากพระธรรมเทศนาเรื่อง พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ วันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2488